ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านโปรดฟังพุทธภาษิตสะกิดใจ ในหัวข้อเรื่องว่า ความคะนองจะเศร้าหมองตระกูล โดยในพุทธภาษิตที่ว่าอปกโปกุเลสุอนันุคิโท ซึ่งเป็นแปลเป็นใจความว่า บุคคลพึงเป็นผู้ไม่คะนอง ไม่พัวพันในตระกูลทั้งหลาย ดังนี้ คำว่าคะนองคือคนที่แสดงออกทางกายทางวาจา และทางใจ อย่างแข็งแรงเสี่ยงต่อความผิดเสี่ยงต่ออันตราย จะเห็นได้จากคนเมาสุรา คนจะเรียกว่าเมาสุราอาละวาด เพราะเมาสุรากับอาละวาดมักจะมาคู่กัน โบราณจะสอนว่าอย่าสอนคนบ้าอย่าว่าคนเมา คนเมาจึงกลายเป็นคนอาภัพ ใครเห็นคนเมาเขาก็จะรีบหลีกหนีไป ไม่กล้าเข้าไปแนะนำสั่งสอน เพราะกลัวอันตรายที่จะตามมาในภายหลัง เพราะเคยเห็นตัวอย่างมาแล้ว คนที่คะนองจะเมาหรือไม่เมาก็ตามที ถ้าเข้าไปพัวพันในสังคมไหน จะถูกเขาไล่หนี โดยจะเห็นได้จากในเวลาที่มีการจัดงานมงคล มีงานแต่งงานเป็นต้น เจ้าภาพประสงค์จะอวดแขกผู้ใหญ่ที่มาในงาน และเพื่อความเป็นมงคลของงาน พอมีคนเมาเข้ามาร่วมเขาจะรีบพาหนีไปที่อื่น ต้องกลายเป็นคนหมดราคาในสังคมไป เรื่องของคนเมานั้นมีตัวอย่างดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นเศรษฐีเมืองพาราณสี ได้ฝังทรัพย์ไว้มีจำนวนถึง40 โกฏ ต่อมาได้ถึงแก่ความตายได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช แต่ก่อนตายได้มีบุตรอยู่หนึ่งคน เป็นคนที่หลงมัวเมาประพฤติตนเป็นนักเลงมีนักเลงหญิงนักเลงสุราและนักเลงกินเนื้อเป็นต้น เขาได้ให้คนปลูกโรงประลำมีนักเลงห้อมล้อม พากันดื่มสุราเฮฮาไปวันหนึ่งวันหนึ่ง เมื่อเมาแล้วก็ตบรางวัลให้แก่หญิงฟ้อน ขับร้อง ครั้งละเป็นพันๆเมื่อเวลาการได้ผ่านไปนานขึ้นนานขึ้นทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็หมดไป จนกลายเป็นคนตกยากจึงร้อนไปถึงท้าวสักกะเทวราชผู้ที่เคยเป็นบิดา ท้าวเธอได้มอบหม้อสมบัติแล้วสั่งว่า หากต้องการทรัพย์ก็ให้เอามือควักเข้าไปในหม้อจะได้ทรัพย์ตามที่ต้องการ แต่ต้องระวังอย่าให้หม้อแตกได้ ตั้งแต่นั้นมาเขาได้กลายเป็นเศรษฐีอีกครั้งหนึ่ง แต่ยังทิ้งสุราไม่ได้ คงปฏิบัติตนอย่างเดิม ต่อมาด้วยความประมาทได้ทำหม้อแตกจึงได้กลายเป็นคนยากจนอย่างเดิม และถึงแก่ความตายด้วยโรคสุรา ดังนี้ เพราะฉะนั้นความคะนองด้วยความเป็นนักเลงสุราเป็นต้น ย่อมจะนำเหตุหายนะมาสู่วงศ์ตระกูลอยู่เสมอ หากยังอยู่ในวัยเด็กก็อาจจะทำให้เสียอนาคตได้ ข้อนี้จะต้องระวังให้มากๆ อย่าไปหลงกับความสนุกจนเกินไป เพราะสุราทำคนให้เสียคนมามากต่อมากแล้ว ขอให้คิดว่าคะนองจะสร้างมัวหมองให้สกุล ควรสำรวมระวังใจตั้งอยู่ในบุญ หรืออีกบทหนึ่งว่าจนเพราะคะนองหม่นหมองเพราะสุจริต ถ้าเป็นคนดีต้องมีความคิด ดังนี้ขอเจริญพร